สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ ก็วันนี้เฮียมาเริ่มต้นที่ใกล้ๆแยกห้วยขวางเลยครับ ตอนนี้อยู่ตรงประมาณรัชดา 14 ก่อนถึงอุโมงค์นะครับ ขาเข้าเติมน้ำมัน PT มาเมื่อกี้ ตรงรัชดา 32 150 บาท เมื่อวานวิ่งไป 900 กว่าบาท ได้มา 105 เติมน้ำมันไป 150 แต่ก็ ดีกว่าวิ่งนอกเมืองที่ไม่ได้งานเลยนะครับ ก็ยังดีกว่า วันนี้ก็เลยมาลองที่ห้วยขวางเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อวาน ลองกดแถว ห้าแยกลาดพร้าวแล้ว สุดยอดก็ยังเงียบนะครับ เดี๋ยววันนี้มาเริ่มต้นในนี้เลยแล้วกันให้ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับไปรับ ชมและติดตามได้เลยครับ ได้แล้วจ้า แต่ว่าตอนที่ได้ไม่ได้กดให้ดูเข้าห้องน้ำอยู่ กว่าจะได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ Eat and Meet รัชดา ซอย 10 นะครับ มาเข้า ห้องน้ำปั๊มซัตโก้ เงียบนะครับ 20 นาทีเด้งมาอยู่ประมาณ 5-6 งาน นะครับ มีเด้งทีๆเมื่อกี้แหละตอนที่กดได้ นะครับ โอเค เดี๋ยวไปรับงานก่อน เห็นปะนี่ไม่ติดเลยสัตว์ เนี่ยเห็นปะ นี่แบบ ติดแล้วโว้ย <laughs> ติดแล้วโว้ยเหี้ยมันจะติดไอ้สัตว์ ขอไปที่หยาบคาย โอ้โหก็จะรูดติดนะเจ้า โอเค เดี๋ยวไปรับงานก่อน ได้ไหมได้ ตะแปะกระเพราตะแปะโอ้ ร้านเปิดสั่งได้ครับ ตอนนี้แบบแต่ละงานนี่ต้องลุ้นเมื่อกี้ก็มีมาแล้วตะแปะอาจจะกดไม่ทัน ช่วงก่อนนั้นนี้งานล้นก็เห็นเยอะอยู่นะร้านเนี้ยแต่เราก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไง นะครับแต่ไปตอนนี้ งานอะไรมาก็ต้องไปโอเคเดี๋ยวไปรับงานก่อน ได้เท็กซัสนะครับ น่าจะประมาณสัก9 กล่อง นะครับเป็น ข้าวยำ ก็วางพอดีในกล่องนะครับเขาก็จับเซตมาดีนะครับฝั่งนี้จะเป็นตัวของข้าวฝั่งนี้จะเป็นของน้ำ นะครับที่เหลือเราก็หาอะไรหนีบเอาไว้ นะครับโอเคเดี๋ยวไปส่งงานก่อน 12:26 น.เงียบจิบ เที่ยงยังเงียบเลยจุฬา สมบูรณ์โภชนายังต้องกดอ่ะคิดดู มา ได้เรียบร้อยแล้วก๋วยเตี๋ยวเรืออารีสัมพันธ์ซอย8นะครับ โอ้อ้าวชิบหายไม่รับสายไม่กดรับงานอีกตั้งนานแล้ว เดี๋ยวไปรับงานก่อน ได้งานเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ก็เป็น ครั้งแรกที่ ได้เพราะว่าตอนนี้เขาย้ายจริงๆมันจอดทางนู้นนะเนี่ยเมื่อกี้เฮียลงมาปุ๊บแม่งจอดเลย ก็ตามคนขับแก๊ปมา แล้วก็เขาจอดทางนู้น แต่ว่าก็ต้องปั๊มบัตรก็เอาบัตรไปปั๊มก่อนบัตรอยู่ชั้นไอ้ที่ปั๊มอยู่ชั้น6เหมือนกัน นะครับไปรับวันเนี่ยมาโอเคเดี๋ยว เอาของไปส่งลูกค้าก่อน นะครับ ได้งานกลับมานะครับจาก ร้านเย็นตาโฟโกอ้วนใช่ป่ะวะ เย็นตาโฟในอ้วน มาส่ง MBK นะครับ ชั้น4ตอนนี้มีอะไรก็ต้องกด นะครับ เดี๋ยว ขอ เดินไปส่งก่อน <coughs> ก็ไปส่งที่ ไทยพาณิชย์ด้านบนเสร็จ เดินไกลปกติอาจจะจอดตรงลานจอดข้างหลังถูกปะเสร็จแล้วมันเดินออกมามันเจอลิฟต์แล้วมันก็ขึ้นไปได้เลย ตอนเนี้ยMBK อ่ะต้องไปจอด ต้องเข้าทางฝั่งถนนพระราม1ตรง BTS สนามกีฬาก่อนถึง BTS สนามกีฬา มันจะมีทางเข้าที่เป็นเข้าทางเข้ารถแท็กซี่อ่ะ มันจะมีที่จอดอันนั้นน่ะมันจะไม่มีรปภ.เฝ้า แต่ก่อนมันจะมีรปภ.เฝ้านะครับเสร็จแล้วนี่ได้งานแล้ว นะครับสยามสเคป สยามสเคปตรงข้ามกันเนี่ยแหละ ไอสยามสแควร์วันเดิมใช่ ไอตึกใหม่อ่ะ โอเคเดี๋ยวเดินก่อน เดินกลับก่อนนะครับ52 บาท โอเคเดี๋ยวไปรับงานก่อนนะครับ ได้แล้ว <coughs> มารับ ตัวของสยามสเคป นะครับไปส่งที่ ออฟฟิศเซ็นทรัลเวิลด์เดี๋ยวเรามาดูกันว่าลูกค้าจะให้ขึ้นไปข้างบนไหม หรือว่ารอดักข้างล่าง ขึ้นนี้ก็เหนื่อยนะออฟฟิศเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ย ต้องไปแลกบัตรนะไม่เหมือนเซ็นทรัลเวิลด์ปกตินะ อันนี้สยามสเคปแต่ก่อนมันจอดข้างๆได้แต่ตอนนี้มันข้างล่างมันเสร็จแล้ว ก็ให้มาจอดใต้ดินแล้วก็เดินขึ้นมา ร้านสยามสเคปก็จะอยู่ชั้น1ซะส่วนใหญ่ นะครับชั้นบนน่าจะเป็นพวกออฟฟิศให้เช่ามั้งไม่รู้เหมือนกัน โอเคเดี๋ยวไปเอาของไปส่งลูกค้าก่อนนะครับ ได้ วอเนียคาเฟ่ เอแคร์ นะครับไปส่งสามเสนใน มีลิฟต์มีที่ขึ้นลิฟต์แบบขึ้นมาปุ๊บเจอชั้น6เลย โดยไม่ต้องมาขึ้นเดินเลื่อน กูดูก็เดินมั่วเว้อเจอ แล้วก็ต้อง บางทีถ้าไม่กล้าถามอะเนาะแบบ คือแบบถ้าสมมติว่าแบบ ไม่มีคนถามเนี่ยกูต้องเดาเอาว่า มันต้องขึ้นไปข้างบนสักที่นี่แหละเพราะว่า อันนี้มันเป็นเซ็นทรัลเวิลด์ใช่ปะมันไอส่วนของ ลิฟต์ที่เป็นออฟฟิศเนี่ยมันแยกกันอยู่แล้วนะครับ เจอเว้ยแม่งขึ้นมาชั้น6เห็นไหมเราก็เจอไรเดอร์ของเรา อีกคนหนึ่ง ที่เดินมาได้ยินเสียงกูด้วยเพราะว่าเสียงแม่งก้อง เดี๋ยวไปถ่ายรูปให้ดูว่า ตรงไหน จะได้เดินมาชั้น6เลยส่วนมากร้านอาหารอยู่ชั้น6เนี่ยนะครับเดินมาประมาณเสา B1-T32 มันจะเป็นช่องจอดสำหรับ parking ตัวของ คนแก่และคนพิการนะครับ มันจะมีลิฟต์ตรงนั้น นะครับลิฟต์ตรงนั้น ขึ้นไปเลยชั้น6นะครับชั้นนี้คือชั้น B1 นะครับเวลาลงมาคือ B1 นะครับขึ้นไปชั้น6นะครับโอเค ได้งานแล้วนะครับ มาส่งที่ อะไรนะตรง BTS เนี่ย อารีอ่ะ แล้วก็นั่งกดงานที่แรกงานนี้ก็กดไม่ติดเหมือนกันนะรูดแล้วหลุดมือมาสะบัดแล้วมันขึ้นแป้นมาใหม่ แล้วก็ติดทั้งนั้นน่ะร้านเขาชื่อภูมิใจเค้ก ภูมิใจเคฟ2อย่าง96 บาท ไปบางกะปิ บางกะปิก็อยู่ช่วง เพชรบุรีแหละเพชรบุรีที่จะออกไป ทองหล่อนะครับ ก็ถือว่า ก็ดีกว่าไม่มีงาน วันนี้วันศุกร์ด้วยรถน่าจะติดบรรลัยแหละ เดี๋ยวนั่งรอก่อนเคฟ2ชิ้น การบรรทุกเคฟไม่ยากนะครับ เพียงแค่วางให้ถูกแค่นั้นเองเดี๋ยวไปดูกันได้ เดี๋ยวนี้เคฟเขาเป็นแบบนี้แล้ว นะครับ น่าจะโอเคอยู่แหละ เวลา ขับก็เบาๆหน่อยมันน่าจะแตก จบนะครับเย็นนี้ งานเงียบมาก ขนาดเข้าไปในเมืองแล้วแบบยังเงียบเลยอ่ะแบบ ที่สุดเลยคือเงียบทุกแอปจริงๆนะเพราะในกลุ่มของที่รวมไรเดอร์จริงๆอ่ะเขาก็บ่นกันว่าทุกแอปเงียบหมดเลย LINE MAN ก็เงียบ Grab ก็เงียบยิ่งถ้าแบบคนไม่ได้ยศเนี้ยเฮียว่ามันเงียบหนักมาก นะครับวันนี้ Robinhood นะ14 งาน นะครับ อยู่ที่มองไม่เห็น800 บาทนะครับ สุดยอดนะครับเงียบจริงๆ คือไม่ได้แบบตอนเที่ยงก็ไม่ล้นนะ คือพอส่งปุ๊บ งานต้องรอ 5-10 นาทีกว่าจะเด้งกลับมาอีกงานหนึ่ง แต่ว่าในเมืองเราอะถ้าจอดตั้งใจจอดเราตั้งใจกดในเมืองเลยนะ ก็ยังมีสิทธิ์ได้เช่นสุขุมวิท ดินแดงห้วยขวางนี่เหนื่อยต้องไปสุขุมวิทอโศกเซ็นทรัลเวิลด์สาทรอะไรอย่างเงี้ยตั้งใจกดอะยังไงก็ได้ แต่ถ้าเป็นนอกเมืองอะ ให้ตั้งใจกดแค่ไหนอะแม่งก็กดไม่ได้ เราเฮียเลยต้องแบบเข้าไปอยู่ข้างในไงไปวนเวียนอยู่ข้างในอย่างน้อยมันก็ยังมีเงินมีกระแสเงินสดหมุนเวียนในแต่ละวันถูกปะถ้าไม่มีกระแสเงินสดหมุนเลยอะนั่ง กดอยู่แต่ข้างนอกอะมันก็เสียเวลาเปล่าถูกปะ โอเควันนี้จบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe ช่อง MNTV ให้เฮียตี๋ด้วยนะครับสวัสดีครับ